เป็นเพลงของผมเอง บอกเลยว่าใน สามร้อยหกสิบห้า วันเนี่ย เพลงนี้ร้องได้แค่วันเดียว ร้องได้แค่วันนี้วันเดียว น่าภูมิใจนะฮะ เป็นเพลงที่ แต่ว่าต้องร้องทุกปีนะ เพราะฉะนั้นเพลงนี้จะไม่มีทางหายไปจากกาลเวลาทั้งนั้น ทุกปีสามารถร้องได้ และเป็นเพลงที่มันสะกิดผมตลอดเวลาว่าเอาไปร้องบ้างเถอะ เอาไปร้องบ้างเถอะ และแล้วก็มาถึงวันนี้ครับผม ขอมอบเพลงนี้ให้กับทุกคนที่ยัง Bad Valentine อยู่นะครับ วันนี้ไฟแรงหรือว่าผมร้อนเนี่ย
มองคนมีความรัก มองไปก็ยังยิ้มในใจเขาคงอิ่ม อิ่มไปด้วยรักรักที่ให้กัน ในตาเริ่มมีน้ำ ซึมซึมอยู่ในนั้นและใจเริ่มไหวหวั่น ไม่เคยมีวันของฉันสักที ดอกไม้ ละลานตา ที่เขาให้กันในวันนี้แต่ฉันไม่เคยมี กี่ปีก็เป็นอยู่อย่างนั้นสุขสันต์ วันแห่งความรักให้ใครต่อใครเขา แต่สุขสันต์วันแห่งความเหงาให้เราที่ต้องเดียวดาย วันนี้เป็นอีกปีแล้ว แม้ วาเลนไทน์ที่ยังต้องหายใจ ทิ้งมันไปอีกวัน ในคนหมื่นพันล้าน คงมีคนที่เหงาและเป็นเหมือนเหมือนเรา ปลอบใจตัวเองได้ทุกที ดอกไม้ ละลานตา ที่เขาให้กันในวันนี้แต่ฉันไม่เคยมี กี่ปีก็เป็นอยู่อย่างนั้นสุขสันต์วันแห่งความรักให้ใครต่อใครเขา แต่สุขสันต์วันแห่งความเหงา ให้เราที่ต้องเดียวดาย วันนี้ เป็นอีกปีแล้ว แม้ วาเลนไทน์ที่ยังต้องหายใจ ทิ้งมันไปอีกวัน
ขอบคุณที่ร้องตามกันได้
Yeah เกลียดความเหงาณจุดนี้อยากผ่านพ้นไปสักทีเกลียดวันนี้ไม่รู้ทำไม No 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 สุขสันต์ วันแห่งความรักให้ใครต่อใครครับ สุขสันต์ วันแห่งความเหงาให้เราที่ต้องเดียวดายวันนี้ เป็นอีกปีแล้ว Bad Valentine ที่ยังต้องหายใจ ทิ้งมันไปอีกแล้ว อีกแล้ว อีกแล้ว มันเป็น Bad Valentine มันเป็น Bad Valentine อีกวัน
ขอบคุณมากครับผม สุดยอดไหม ก็เหมาะแล้วนะฮะที่ ปีหนึ่งร้องได้วันเดียวนะครับผม ทรมานมากเพลงนี้ ร้องไปก็ต้องนึกถึงหน้าคนแต่งเพลงไป แต่งอะไรให้ร้องยากร้องจริงขนาดนี้เนี่ย แต่ว่าเพื่อความสุขเป็นแฟนเราก็ทำได้เสมอนะครับผม ข้างล่างข้างบนไฟดีไหมฮะ ดีใช่ปะ ขาว หล่อไอ้เรื่องหล่อรู้อยู่แล้วแต่ว่าถามเรื่อง ชอบรอยยิ้มที่ไม่เห็นด้วยมากๆนะครับอ่ะวันนี้ก็เป็นวันที่เรามีดอกไม้เป็นดอกกุหลาบมาขายด้วยนะครับซึ่ง อันนี้ไม่ใช่ อันนี้คืออะไรอ่ะ ก็นั่นแหละคือเรามาจำหน่ายแล้วก็นำเงินไปบริจาคไง เนี่ยฟังไม่จบไง นำเงินบริจาคให้กับมูลนิธิเด็กโรคหัวใจนะครับผมก็ถือว่า ได้ให้สองให้เลยให้แรกคือให้ดอกไม้คนที่คุณรักแล้วก็ได้ให้ชีวิตกับเด็กที่เป็นโรคหัวใจด้วยขอเสียงปรบมือให้กับเรื่องราวดีๆแบบนี้ด้วยนะครับผมในวันนี้นะฮะ เอาล่ะวันนี้ทราบว่ามีการจดทะเบียนสมรสด้วยด้านข้างนี้นะครับผมมีใครวันนี้มีใครมา จดทะเบียนบ้างไม่มีนะครับผมโอ้ดีใจด้วยเลยครับผมไม่มี ยังหาไม่ได้ใช่ไหมฮะ ไหนขอดูหน้าหน่อยสิ อ๋อสวยมากเลย